เป็นไงฮะ มะละกอที่แม่ผมปลูก บรรจงปลูกไว้อย่างดีหวังจะกิน ดูดิ สาบานได้ไหมว่าเกิดมาเป็นมะละกอเนี่ย สูงอย่างเดียวเลย ลูกก็ไม่มี มีก็มีลูกเดียว ลูกเดียวแล้วยังลูกเล็ก กินก็คงกินไม่ได้หรอก โอ้โห มันมะละกออะไรก็ไม่รู้เนี่ย น่ารักจริงๆเลย <laughs> แต่เดี๋ยวเราพาไปดู อีกต้นหนึ่ง แม่บอกต้นนั้นอะ ปลูกนานแล้วไม่ได้กินเลยเลยปลูกต้นใหม่ นี่ ก็เลยปลูกต้นใหม่ เล่นซะกินไม่ทันเลย ดกไม่รู้จะดกยังไง เอาไปตำส้มตำเอาไปทำอะไรแล้วก็ไม่หมด แกงทรงแกงส้ม ดกไม่เผื่อเพื่อนเผื่อฝูงไอ้ข้างหลังก็ไม่ออกไอ้ข้างหน้าก็ออกไม่หยุด ใครอยากได้มาเอาไปนะอยู่หน้าบ้านเนี่ยเด็ดไปเลยไม่ต้องขอก็ได้โอ้โห ดกไม่แบ่งเพื่อนเลยไอ้ข้างหลังก็ออกบ้างเถอะ